สาม เขม่าหน้าท้องเก็บคอบ่าไหล่ไม่ต้องโหนขึ้นมาค่ะ สอง ขาซ้ายสั่นๆ หนึ่ง โอเค ค่อยๆคลายมือออกนะคะ วางมือลงที่พื้นเลย คล่อมเท้าซ้ายเอาไว้ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกสามเหลี่ยมบิดตัวนะคะ beginner ถ้ารู้สึกว่าลงมาไม่ไหว เราเลื่อนมือขวามาวางเอาไว้ที่หน้าแข้งทางด้านซ้าย แล้วหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆบิดตัว ส่งแขนซ้ายยืดขึ้นทางด้านบน หรือถ้าไม่ถนัดจริงๆนะคะ เอาบล็อกวางต่อแขนได้เลย แล้วบิดตัว ใครความยืดหยุ่นดีฝึกมาประมาณนึงแล้วค่ะ สามารถเลื่อนมือขวามาวางไว้ด้านนอกขอบเท้าซ้าย แล้วบิดตัวไปมากขึ้น สาม สอง และหนึ่งเพียงพอแล้วลดมือซ้ายลงค่ะ วางมือคล่อมเท้าซ้าย จากนั้นค่อยๆถอยซ้ายลงไปคู่ขวา โด่งสะโพกเราเจอกันที่ท่า downward facing dog สามารถย่ำขาซ้ายขวาซ้ายขวา คลายสะโพกก่อนได้นะคะ ใครแรงเหลือมาวินยาสะไปด้วยกันกับเบียร์นะคะ ใครไม่ไหวรอที่ down dog ได้เลยนะ หายใจเข้าเราค่อยๆโล้ลำตัวมาทางด้านหน้า plank pose หายใจออกค่ะ ยุบศอกลงครึ่งทางหรือวางเข่าอกคางก็ได้นะคะ ชาตุรังกา วางหลังเท้าลง หายใจเข้าค่อยๆขึ้นมา up dog หายใจออก ม้วนนิ้วเท้ากลับ downward facing dog หายใจเข้าก้าวเท้าขวาขึ้นไปอยู่ตรงกลางระหว่างมือ อัชวาสัญจาลันอาสนะ หายใจ ค่อยๆวางเข่าซ้ายลงค่ะ หลังเท้าซ้ายปล่อยราบ ยงปลายนิ้วมือกดสะโพกแล้วเชิดอก เรายืดช่วง hip flexor ทางด้านซ้ายนิดนึงก่อน หายใจเข้าตั้งลำตัวตรงกลับมาค่ะ ดึงสะโพกกลับขึ้นมาเล็กน้อยม้วนก้นกบเก็บหน้าท้อง สองแขนยืดลงด้านล่าง แล้วหายใจเข้าวาดสองแขนส่งขึ้นทางด้านบน หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดมือขวาลงมาเท้าสะเอว แล้วค่อยๆส่งมือซ้าย แขนซ้ายขัดกับขาขวา บิดอกไปทางด้านขวาให้เยอะๆก่อน เลื่อนมือขวามาประนมนะคะ แล้วดูซิว่าเราทิ้งน้ำหนักทั้งหมดลงหาขาหรือเปล่า ดันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ใช้แรงขา active แกนกลางลำตัวได้ใช้งาน beginner อยู่แค่นี้เลยนะคะ ไปไหวค่ะ จิกขาซ้าย ทรงตัวให้ดีก่อนนะคะทุกคน ค่อยๆลอยขาซ้ายยืดขึ้นมา แล้วบิดอกส่งไปทางด้านขวาให้มากขึ้น สาม สอง หนึ่ง สุดท้ายค่ะ คลายมือออก มือซ้ายวางไว้ที่ด้านนอกขาขวา แล้วส่งมือขวายืดขึ้นทางด้านบน ใครที่ข้อศอกแอ่นนะคะ ให้ความรู้สึกว่าเราเนี่ยพยายามเอาข้อศอกซ้ายดันต้านเอาไว้ อย่าให้ศอกมันบิดเกินไป สาม สอง อีกนิดเดียว หนึ่ง อ่ะ เก่งมากค่ะ ค่อยๆลดมือขวาลง เลื่อนมือมาคร่อมเท้านะคะ ปรับเท้าซ้ายที่อยู่ด้านหลังเป็นเฉียง สี่สิบห้า องศา ยืดขาขวาให้ตึงๆค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาสามารถปรับระยะของขาได้ก่อน หลายคนรู้สึกว่าขากว้างไปก็สามารถขยับให้มันเข้ามาได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าสะโพกมันยังหันเบี้ยวๆอยู่ค่ะ ขยับเท้าซ้ายออกไปจาก เอ่อ center line เนอะที่อยู่ตรงกลางได้นะคะ เราจะสามารถบิดสะโพกมาทางด้านหน้าได้ จัดระยะได้แล้วค่ะ เราค่อยๆนะ เลื่อนมือมา อ่ะ คราวนี้เบียร์ลองประนมแล้วกัน Reverse Namaste นะคะ หายใจเข้าค่ะ ยืดตัว เบียร์ขอพับครึ่งทางก่อนนะคะ ทุกคนไม่ต้องรีบ หายใจออกค่ะ ส่งอกไปทางด้านหน้า พับลำตัวลง ยืดตัวยืดอก ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าซ้ายและขวาเท่าๆกัน ให้ความรู้สึกเราหนีบต้นขาเข้าหากัน เขม่าหน้าท้องเก็บ สาม สอง ลำตัวพอขนานพื้น หนึ่ง แล้วค่อยๆคลายมือออก ส่งมือมาวางเอาไว้ที่พื้น ใครไม่ไหวต่อบล็อกได้เลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออกสามเหลี่ยมบิดตัวค่ะ ค่อยๆส่งมือขวาทวิสบิดลำตัว เปิดอกขึ้นทางด้านขวา มือซ้ายเลือกได้เลย วางด้านในของเท้าขวาหรือวางด้านนอก ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ค้างอยู่ตรงนี้ค่ะ เขม่าหน้าท้องเก็บ รู้สึกขาขวายืดตึงๆ ตอนนี้ตึงถึงสะโพกเลยนะคะ หายใจสบายๆ สาม สอง และหนึ่ง วางมือกลับลงมานะคะ คราวนี้ถอยเท้าขวาไปทางด้านหลังค่ะ เหมือนเดิมวินยาสะถ้ายังมีแรงเหลือ ถ้าไม่ไหวแล้วรอที่ดาวด็อกนะคะทุกคน หายใจเข้าโล้ตัวมาทางด้านหน้าแพลง หายใจออกยุบศอกลงชาตุรังกา หายใจเข้า up dog และหายใจออกค่ะ Downward facing dog โด่งสะโพกให้สูงเขม่าหน้าท้องเก็บ หายใจเข้าก้าวเท้าขวาขึ้นไปตรงกลางระหว่างมือ คราวนี้ฟังให้ดีนะคะ เราจะก้าวเท้าซ้ายขึ้นมา แต่ว่าครอสไปวางเอาไว้ที่ด้านนอกของเท้าขวาค่ะ ค่อยๆก้าวเท้าซ้ายขึ้นมา วางไปที่ด้านนอกเท้าขวาให้ขามันไขว้กัน หายใจเข้าเรายกลำตัวขึ้นมา วาดสองแขน ประสานมือแล้วชี้นิ้วชี้ขึ้นมาหนึ่งนิ้ว ต้นขาทั้งสองข้างหนีบเข้าหากันค่ะ ยืดตัวยืดหลังให้ยาว หายใจเข้า หายใจออกโน้มตัวไปทางด้านขวา สอง หนึ่ง อกไม่คว่ำนะ หายใจเข้ากลับมา หายใจออกโน้มไปทางด้านซ้าย กระชับสะโพกเข้าหากัน หนีบต้นขาด้านใน สอง และหนึ่ง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกกางแขนระดับหัวไหล่ค่ะ คว่ำมือลง จากตรงนี้นะคะ ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าขวาค่ะ ค่อยๆเตะขาซ้ายลอยไปทางด้านหลังเข้าสู่ท่า airplane ไปทีละนิดเลย เตะขาซ้ายไปด้านหลัง ลดลำตัวลงพอขนานพื้น ให้ต้นขาขนานปลายเท้าของเราค่อยๆทิ่มลงหาพื้น สาม หายใจสบายๆ คว่ำสะโพกซ้ายกลับลงมา สอง ท่าเครื่องบินนะคะ หลายคนอาจจะเจอพายุสั่นๆนิดนึง ไม่เป็นไร ทรงตัวไว้ก่อน หนึ่ง เก่งมากค่ะ คราวนี้เราลดมือซ้ายมือเดียวค่ะ วางลงที่พื้น วางไปให้อยู่ระดับใต้หัวไหล่ หายใจเข้าค่ะ เปิดแขนขวาส่งขึ้นด้านบน เป็นท่า half moon นะคะ revolve half moon ใครรู้สึกโอ๊ยไม่ไหวจริงๆ วางมือไม่ได้ ใช้ option ค่ะ วางมือต่อไว้บนบล็อกได้เลยนะคะ แล้วยกแขนกลับขึ้นมาค่ะ สาม อย่าลืมว่าหายใจสบายๆนะคะ หลายคนเกรงจนลืมหายใจแล้วตอนนี้ สอง หนึ่ง โอเค เก่งมากค่ะ ขาซ้ายยังไม่ว่าง ถอยมือกลับมาหาเท้าขวาก่อน แล้ววางเท้าซ้ายไปทางด้านหลังไกลๆ ปรับเท้าซ้ายเฉียง สี่สิบห้า องศา เตรียมขึ้นมาสู่ท่า Warrior One ขาขวาร้อนแล้วหรือยังคะทุกคน หายใจเข้านะคะ ยกลำตัวกลับมา งอขาขวา ส่งสองแขนยืดขึ้นทางด้านบน เขม่วหน้าท้องม้วนก้นกบ สาม ยังคงปรับสะโพกหันตรงไปทางด้านหน้า สอง หนึ่ง หายใจออกลดสองแขนประสานไว้ทางด้านหลัง บีบสะบัก บีบข้อมือเข้าหากันค่ะ เชิดอกขึ้น หายใจเข้า หายใจออก Humble Warrior พับลำตัวลงด้านในขาขวา ส่งหน้าผากไปหาตาตุ่มนะคะ แล้วค่อยๆดึงกำปั้นข้ามศีรษะ หายใจเข้าลึก หายใจออกดึงกำปั้นข้ามศีรษะเพิ่มขึ้น หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว จากนั้นหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกลำตัวดึงกลับขึ้นมาชูสองแขน หายใจออกวางมือลง ถอยขวาคู่ซ้าย โด่งสะโพกขึ้น downward facing dog หายใจเข้าโล้มาทางด้านหน้า ใครไม่ไหวรอที่ down dog นะคะ หายใจออกวิญญาสะค่ะ ยุบศอกลงครึ่งทาง หายใจเข้า up dog หายใจออก downward dog ใครรู้สึกว่าชตุรังก้าไม่ไหววางเข่าอกคางยุบลงนะคะ แล้วค่อยๆเลื้อยขึ้นมาเป็นท่าคอบบ้าหรือท่างูได้เช่นกัน หายใจเข้าค่ะ ไปทางด้านซ้ายแล้วนะทุกคน ค่อยๆก้าวซ้ายขึ้นมาอยู่ตรงกลางระหว่างมือ อาชวาสันจารันอาสนะ จากนั้นนะคะเราจะก้าวเท้าขวาไปอยู่ด้านนอกขาซ้ายนะ ค่อยๆฮึบก้าวเท้าขวาขึ้นมา ทรงตัวให้ดีค่ะ วางขาถ่ายน้ำหนักสองข้างให้มั่นคง หนีบต้นขาเข้าหากันแล้วยืนขึ้นมา ประสานมือ ชี้นิ้วชี้ขึ้นมา หายใจเข้ายืดตัวตรงๆเลย หายใจออกโน้มตัวไปทางด้านซ้าย อย่าเพิ่งเซนะทุกคนอยู่ด้วยกันก่อน สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกลำตัวตั้งตรง หายใจออกไปทางขวา ยืดสีข้างทางด้านซ้าย ขาแอคทีฟ สอง และหนึ่งค่ะ หายใจเข้ายกลำตัว หายใจออกกางแขนระดับหัวไหล่ ไปค่ะ สายการบินกำลังจะออกบินแล้วนะ ค่อยๆแกะขาขวาออกมาทางด้านหลังนะคะ ถ่ายน้ำหนักให้อยู่ที่เท้าซ้ายนะคะ ทุกคนหายใจเข้ายืดตัวแล้ว ค่อยๆพับตัวลงค่ะ หายใจออก ซ้ายขวาอาจจะทรงตัวได้ดีไม่เท่ากันนะคะ ข้างนี้เบียร์ค่อนข้างอ่อนแอเลยแหละยอมรับ กางแขน สาม ลำตัวและขาขนานพื้น สอง อีกนิดเดียว หนึ่ง ลดมือขวาลงวางที่พื้นหรือวางบนบล็อกนะคะ แล้วค่อยๆเปิดแขนซ้ายส่งขึ้นทางด้านบน โอ้ย เซแล้ว Reverse Half Moon ค่ะ ขาขวายังคงมีแรงถีบผลักส่งไปทางด้านหลัง สาม สอง หนึ่งอ่ะลดมือ ถอยมือมาวางเอาไว้ข้างเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวาไปทางด้านหลังให้ไกล ปรับเท้าขวาเฉียง สี่สิบห้า องศา ขาซ้ายงอเอาไว้นะคะ แล้วหายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวตั้งตรงกลับมา Warrior One สังเกตดูหลายคนอาจจะหลังแอ่นไปนะคะ ม้วนก้นกบลง เขม่วหน้าท้องเก็บ แล้วยืดแขนส่งขึ้นไป ข้อมือ ข้อศอก หัวไหล่ สะโพกอยู่ตรงกัน สาม สอง และหนึ่ง เลื่อนมือประสานไว้ทางด้านหลัง บีบข้อศอก บีบสะบักเข้าหากัน เชิดอก หายใจเข้า หายใจออก Humble Warrior ค่ะ พับลำตัวทิ้งลงไปด้านในของขาซ้าย ถ่ายน้ำหนักเท้าซ้ายเท้าขวาให้เท่าๆกัน แล้วดึงกำปั้นข้ามศีรษะไปสุดท้ายเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ท่านี้เบียร์ค่อนข้างเน้นลมหายใจนะคะ ถ้าเราเกร็งแล้วเรากลั้นหายใจเนี่ย เวลาเราลุกขึ้นมาเราอาจจะหน้ามืดได้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว จากนั้นค่อยๆยกลำตัวกลับมาค่ะ ชูสองแขน Warrior One หายใจออกวางมือ ถอยเท้าซ้ายลงไปคู่เท้าขวา โด่งสะโพกขึ้นแล้วขยับสะโพกซ้ายขวา คลายขานะคะ ย่ำเท้าอยู่กับที่ อีกนิดเดียวนะคะทุกคนสุดท้ายแล้ว จากตรงนี้ค่ะ ก้าวเท้าขวาขึ้นมา ปักหัวเข่าขวาไปที่ข้อมือขวา แล้วปัดปลายเท้าส่งไปทางด้านซ้าย ค่อยๆถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลังตรงๆ ลดสะโพกลง ใครตึงมากนะคะ ลองใช้สปริงเทคนิคค่อยๆ กระเด้งกระเด้ง <laughs> ดันขึ้นดันลงก่อน วอร์มข้อต่อสะโพกค่ะ ใครโอเคแล้วเราลดสะโพกลงหายใจเข้า หายใจออกวาง forearm แทนที่มือ แล้วยืดตัวเชิดอกมันจะตึงๆที่ก้นทางด้านขวา หายใจสบายๆ สาม สอง หนึ่ง โอเค จากตรงนี้นะคะ เราจะยืดมือขวาส่งไปทางด้านหน้าวางมือเป็นรูปถ้วย แล้วค่อยๆสอดแขนซ้าย ยืดส่งไปทางด้านขวาวางหัวไหล่แล้ววางศีรษะลง อยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ใครจะเดินมือทางด้านขวาส่งไปทางด้านซ้ายเพื่อที่จะยืดหัวไหล่มากขึ้นได้เหมือนกัน ใครรู้สึกว่าฉันอยากยืดเพิ่มอีกนิดนึง อ่ะ พับงอขาซ้ายเข้ามาค่ะ แล้วเปลี่ยนมือขวาเลื่อนมาจับหลังเท้าซ้าย ออกแรงมือขวา กดส้นเท้าเข้าหาก้น อือหือ จี๊ดมาก หน้าขาซ้ายนะคะ ยืดแบบสุดๆเลยตอนนี้ค้าง สาม หายใจเข้าลึกออกยาว ใครไม่ไหวจริงๆไม่เป็นไรนะคะ สอง อยู่ในเลเวลที่ไหวเลย ก้นวางไม่ติดพื้น เอาหมอนมารองเอาไว้ค่ะ หนึ่ง อ่ะ คลายออก คลายช้าๆ ไม่ต้องรีบ วางมือยันลำตัวกลับขึ้นมา แล้วปัดขาซ้ายเวียงมาทางด้านหน้า ฝ่าเท้าซ้ายวางเอาไว้ด้านนอกต้นขาขวานะคะ แล้วพับขาขวาเข้ามาให้อยู่ใกล้ๆก้น อาระหะมัสเยนราอาสนะ หนึ่งท่าที่เป็นไฮไลท์ของการดีท็อกหรือว่าเป็น number one สำหรับเบียร์นะคะ ก็คือท่านี้นะคะ Half Lord of the Fish Pose ค่ะ เลื่อนมือซ้ายมาวางทางด้านหลัง หายใจเข้ายกแขนขวา หายใจออกลดแขนขวาขัดไว้กับขาซ้าย พยายามกดก้นสองข้างติดพื้นนะคะ แล้วบิดตัวส่งไปทางด้านซ้าย ส่วนตัวเบียร์ชอบท่านี้มาก เพราะว่ามันเป็นท่าเบสิกนะคะ ที่เราสามารถฝึกได้เป็นประจำ แล้วก็ช่วยนวดอวัยวะภายใน ช่วยขับลม เวลารู้สึกแน่นท้องท้องอืดอะไรอย่างเงี้ย เบียร์ก็จะชอบใช้ท่านี้ฝึกนะคะ ก็ถ้ามีเวลาก็อาจจะค้างเอาไว้ตั้งแต่ สามสิบ วิไปถึง หนึ่ง นาที สอง นาทีได้หมดเลยนะคะทุกคน ท่านี้จะช่วยในการดีท็อกได้ดีมากๆเลย พยายามยืดตัวยืดอก มือซ้ายเนี่ยวางแค่ประคองนะคะ น้ำหนักส่วนใหญ่ยังคงอยู่ที่กระดูกรองนั่ง ขออีกสักสองลมหายใจเข้าลึกออกยาว อีกหนึ่งลมหายใจ แล้วค่อยๆคลายออก เราเปลี่ยนขานะคะ ให้เอาหัวเข่าเนี่ยมาซ้อนเข้าหากัน เตรียมเข้าสู่ท่าโกมุคาอาสนะ สามารถยกสะโพกค่ะ ปรับ หลายคนสะโพกตึงมาก หัวเข่ามันมาซ้อนกันไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ เราก็นั่งเอาขาซ้อนกันเท่าที่ไหวเลย กดก้นสองข้างลง หรือถ้าใครรู้สึกว่ามีหมอนหรืออะไรเงี้ยสามารถวางบนก้นได้นะคะ มันจะมีสเปซในการดึงเข่าเข้าหากันมากขึ้นค่ะ แล้วหายใจเข้ายกแขนขวา หายใจออกพับแขนขวาลงเอามือแตะเอาไว้ที่ด้านหลัง อ้อมมือซ้ายไปแล้วควานหาปลายนิ้วมือทางด้านขวา จับกันไม่ถึงนะคะ ใช้เชือกต่อมือขวา แล้วมือซ้ายไต่ตามเชือกไปหามือขวาดึงไว้ให้ตึงเท่าที่ไหวค่ะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกค่ะ เราดึงอกส่งมาทางด้านหน้า ขอแค่ครึ่งทางนะคะ ไม่ต้องพับลงไปจนสุดนะ ให้ความรู้สึกว่าหน้าท้องเราอย่าง active หลังเราถูกยืดออกยาวๆ แขนขวาไม่ทิ้งน้ำหนักกดไปที่ศีรษะค่ะ พยายามแทงศอกขวายืดขึ้นทางด้านบน ใครไหวอีกค่อยๆดึงหน้าท้องกดลงไปหาขา มันจะยืดช่วงข้อต่อสะโพกไปด้วยนะคะ ช่วงแขนช่วงรักแร้ทางด้านขวาก็ได้รับการเหยียดยืด สาม โกมุคาอาสนะท่าหน้าวัว สอง หนึ่ง ค่อยๆยกลำตัวกลับมาค่ะ คลายแขนออก แกะขาซ้ายเตะกลับไปทางด้านหลัง วางมือไปทางด้านหน้าค่ะ โด่งสะโพกกลับขึ้นมาเราเจอกันที่ท่า Downward Facing Dog โด่งสะโพกให้สูงกางนิ้วมือออกให้กว้างๆ ไปทางฝั่งซ้ายบ้างนะคะ ปักเข่าซ้ายไปทางข้อมือซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆลดสะโพกลง เบ้าสักสองสามสี่ห้าหกที <laughs> สะโพกซ้ายตึงนะคะส่วนตัว ขอวอร์มนิดนึงค่ะ อ่ะ ใครรู้สึกโอเคแล้ว วางสะโพกลง ดึงเท้าขวาส่งไว้ทางด้านหลัง แล้วค่อยๆวาง forearm นะคะ วางข้อศอก วางแขนท่อนล่างลง หายใจเข้ายืดตัว สาม สอง อย่าให้หัวไหล่จมนะคะ ออกแรงแขนผลักพื้นยืดอกขึ้น หนึ่ง อ่ะ ส่งมือซ้ายยืดไปทางด้านหน้า สอดแขนขวาวางหัวไหล่ วางศีรษะลง ตึงแล้ว ตึงสุดๆแล้วอยู่แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องไปต่อ ถ้ารู้ว่าฝึกแล้วมันจะบาดเจ็บนะคะ ทุกคน เราต้องเบรกตัวเองให้ทัน <laughs> บางทีอีโก้เราบอกว่าเธอต้องไปอีกนะ คนอื่นเขาไปได้เธอต้องไปนะคะ ถ้าเราฟังอีโก้เราอาจจะบาดเจ็บได้ เพราะฉะนั้นให้เราฟังร่างกายของเราจริงๆ อ่ะ ใครไหวไปต่อค่ะ พับแขน ไม่ใช่สิ พับขา แล้วเอาหลังมือ ค่อยๆกดฝ่าเท้าให้ส้นเท้าดึงเข้าหาก้น ยืดหน้าขาทางด้านขวา สาม หายใจให้ได้สบายๆ สอง หนึ่งคลายขาออก ยันลำตัวกลับมา เวียงขาขวาส่งมาทางด้านหน้าค่ะ ฝ่าเท้าครอสมาวางเอาไว้ที่ต้นขาทางด้านซ้าย จัดปรับท่าเข้าสู่ท่าอรหมัสเยนดราอาสนะ มือขวาวางประคองทางด้านหลังส่งแขนซ้ายยืดขึ้น หายใจออกบิดอกไปทางด้านขวาเยอะๆก่อนค่ะ แขนซ้ายขัดขาเอาไว้แล้วบิดตัวบิดอก สายตามองไปทางด้านหลังสุดท้ายเลย ก้นขวาอย่าให้ลอยขึ้นมานะคะ